ที่ J.ลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราช หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสากว่า 400 คน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่บริเวณวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรี โดยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิด และร่วมกันตัดแต่งกิ่งไม้ กวาดใบไม้ เก็บกวาดขยะ ปรับภูมิทัศน์ภายใน และภายนอกวงเวียนเทพสตรี ให้มีความสะอาดสวยงาม
ทั้งยังแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที แล้วก็ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญ สร้างความรุ่งเรืองให้กับประเทศไทย และพสกนิกรชาวไทยอาทิ การลดส่วยและงดเก็บภาษีอากรจากราษฎรเป็นเวลา 3 ปีเศษ การส่งเสริมงานด้านวรรณกรรม ส่วนด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศนั้นเจริญรุ่งเรืองมาก ทั้งประเทศตะวันออก เช่น จีน อินเดีย และประเทศตะวัน